ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดาวันงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึง ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนอิทธิพลของดาวพระราหูที่สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพพันธุแล้วก็ อีกประมาณวันที่ 10 กันยายน 2563 นี้ดาวพระราหูก็โคจรย้อนจักรไปที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพสัจจะภพที่ 3 นะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่าจะมีการเข้าสังคมจะเข้าสังคมอะไรหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนั้นมีอะไรคะอาจารย์ค่ะ
อีกนิดนึงนะคะ ก็คือช่วงที่พระราหูย้ายเข้าภพสหัชชะ
ค่ะ
มาจากวินาศท่านอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ
ค่ะ
ในช่วง1ปีครึ่งนะคะเนื่องจากพระราหูเนี่ยอยู่1ราศีใช้เวลา1ปีครึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วง เวลาดังกล่าวนะคะ เมื่อราหูยกย้ายไปแล้วเนี่ยเรื่องซ่อมบ้านซ่อมรถก็ผ่อนลงเบาลง
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นในเรื่องการเดินทางการติดต่อกับผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
ความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ
เหมือนอาจารย์เลยนะอาจารย์ก็เดินทางบ่อยพักนี้ใช่ไหมคะเดินทางไปทำอะไรบ้างคะพักนี้
ช่วงนี้จะติด ช่วงนี้จะมีงานบุญค่ะอาจารย์มีแต่งานบุญเข้ามา
เนี่ยคล้ายๆอาจารย์ดารวรรณเลยเนี่ยชาวราศีมีนลัคนาราศีมีน
ค่ะ
เดินทาง
ช่วงนี้ก็จะมี ทำเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับวัด
ดีจังเลยค่ะสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะสาธุค่ะ
นะคะ
ทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมี คือทาง ท่าน วัดราชานะคะก็จะมีการทำนุบำรุงวัดโดยการหาเขาเรียกว่าหาเงินหาปัจจัยนะคะมาบำรุงวัดก็คือนำพระกิ่งนะคะสมัยพุทธศักราช
ค่ะ ปัจจัย ค่ะ
2492 นะคะนำมาให้คนเนี่ยเช่าบูชา
อืม
นะคะโดยที่ว่าช่วงนี้เนี่ยดวงชาวเมษเนี่ยจะต้องทำงานเกี่ยวกับของเก่าของโบราณนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ไวยาวัจกรนะคะวัดราชาธิวาส
อืม อืม อืมค่ะดีจังเลยอาจารย์สาธุด้วย
วิหาร นะคะ
นะคะ
ค่ะโทรติดต่อเช่าบูชาแล้วก็นำเงินเนี่ยไปทำนุบำรุงวัดได้เลยค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะเนี่ยเกี่ยวกับอาจารย์ดารวรรณด้วยเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องทำบุญใช่ไหม
ต้องเดินทางช่วงนี้ก็จะเหน็ดเหนื่อยมากหน่อยแล้วก็ทำเกี่ยวกับของเก่าของโบราณนะคะ
เดินทางนะคะ ค่ะ ถึงจะดีถูกดวงนะคะเนี่ยชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนก็เช่นกันนะคะช่วงนี้นะคะ
ถึงจะดีถึงจะถูกดวงนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินทางไปทำเกี่ยวกับ ของเก่าของแก่
วินาศใช่ค่ะ
เรื่องวินาศให้เป็นเรื่องที่ดี
ใช่ค่ะ
นะคะทำเรื่องเสียหายทำเรื่องลับๆเรื่องไกลๆเรื่องเกี่ยวกับซ่อมแซมเนี่ยจะดี
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่คือ ดาวพระราหู
ค่ะ
ที่สถิตอยู่ที่จะโคจรไปสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพสัจจะวินาศสัจจะนะคะสักครู่อาจารย์ราวันก็ได้ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ สหัชชะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราไปต่อที่ดาวอีกองค์ดาวไหนน่าสนใจคะอาจารย์
ดาวพระอังคารค่ะอาจารย์
ค่ะดาวพระอังคารตอนนี้
นะคะ
เพิ่งยก
เพิ่งยกย้ายนะคะในวันที่
ย้าย นะคะ
10 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้เนี่ยดาวองค์นี้น่าสนใจที่สุดเลยนะคะ ดาวพระอังคารนะคะท่านมีบ้านอยู่ที่ราศี เมษนะคะซึ่งตอนนี้ท่านกลับมาบ้านตนเองนะคะ
ใช่ค่ะ
กลับมาแบบ
สวยงามเข้มแข็ง
เข้มแข็งนะคะแบบมีพละกำลังนะคะ
ค่ะ มีพละกำลัง
แล้วก็ดาวพระอังคารนะคะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเทพแห่งสงครามเป็นดาวแห่งความมุทะลุดุดัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่กลัวใครเป็นผู้นำในยามวิกฤตได้ดีมากนะคะดาวพระอังคารเนี่ยดาวพระอังคารถ้าเกี่ยวกับบุคคลก็เกี่ยวกับทหารตำรวจเกี่ยวกับกองกำลังเกี่ยวกับช่างเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ วิศวกร
วิศวกรเกี่ยวกับทันตแพทย์ เกี่ยวกับการผ่าตัดต่างๆเอาดาวพระอังคารเอาได้ทั้งนั้นเลยพวกนี้นะคะ
ค่ะพนักงานขับรถแกร็บอะไรต่างๆนะคะใช่ค่ะ
พวกที่แบบ ใช้กับ
นักกีฬา
นักกีฬาการแข่งขันในเนี่ยนี่คือดาวพระอังคารนะคะ
ค่ะ
ดาวพระอังคารนี่มีบ้านอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงอะไรคะอาจารย์
เงินทองทรัพย์สินรายได้สิ่งที่เราสะสมค่ะ
ค่ะและก็อีกเจ้าเรือนก็เจ้าเรือนสุภะภพที่9
ค่ะ
หมายถึง
สุภาพหมายถึงคลองชีวิตวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะ เรียกว่าเป็นชื่อเสียงความร่มเย็นความดีงาม
ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ
ภายในบ้านนะคะ เกี่ยวกับถึงคุณงามความดี
ค่ะ
ดาวพระอังคารเป็นดาวบาปพระเคราะห์เพราะฉะนั้นดาวพระอังคารเนี่ยตอนนี้มีกำลังมากโคจรไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพกระดุมพระ
ค่ะ
ภพนี้กระดุมพระนะคะกระดุมพระเนี่ยอาจารย์ชอบไหมกระดุมพระ
ชอบมากค่ะอาจารย์
กระดุมพระเนี่ยเกี่ยวกับการเงินรายได้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระอังคารเป็นดาวบาปพระเคราะห์และก็ตอนนี้ ดาวพระอังคารโคจรสถิตเข้าบ้านตนเอง
ค่ะ
มีอำนาจ
ใช่ค่ะ
ครอบครองตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มาสถิตที่ภพ กระดุมพระภพที่สองซึ่งเรียกว่าสุญญพาหะเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะกระดุมพระเป็นเกษตรนะคะและเป็นสุญญาพหะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวแห่งความกระตือรือร้นความขยันมุ่งมั่นอดทนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยชาวมีนเนี่ยนะคะดาวพระอังคารก่อนนี้ทับลักษณ์ก็จริงแต่อยู่ธาตุน้ำนะคะก็ในเรื่องการบริหารจัดการการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเมื่อเข้าธาตุไฟจรราศีเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านจะต้องออกไปหาเงินได้รับการออกไปติดต่อนะคะหาเงินหาทองแล้วได้เงินค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมีนช่วงนี้อย่าอยู่เฉยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ต้องออกไป fighting ต้องออกไปติดต่อต้องออกไปประสานงานต้องออกไปหางานนะคะ
ค่ะ
มาอีกหนึ่งเจ้าเรือนด้วยก็คือเจ้าเรือนสุภะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องออกไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่ไปออกไปหางานวิ่งติดต่อนะคะจะได้เงินนะคะอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ท่านที่เป็นช่างท่านที่เป็นเกี่ยวกับวิศวะนะคะท่านที่ทำเกี่ยวกับการขับรถเดินทางเหล่านี้เนี่ยให้ผลดีกับชาวมีนด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งต้องกระทำค่ะอาจารย์ต้องใช้แรงออกแรงนะคะต่อสู้นะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะอาจารย์พระอังคารเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อยู่ร่วมกับดาวบาปเคราะห์แต่เดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะพูดถึงนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ดาวพระอังคารตอนนี้สถิตร่วมกับดาวบาปพระเคราะห์อีกองค์ซึ่งเป็นดาว เกี่ยวกับวิญญาณภูตผีปีศาจเกี่ยวกับ เรื่องคาดไม่ถึง เรื่อง
ค่ะ
ลึกลับเรื่องซ่อนเร้นเรื่อง รุนแรง
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ ดาวพระอังคารตอนนี้ร่วมกับดาวพระมฤตยู
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เมื่อได้เงินมาแล้วนะคะแต่ว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยสถิตที่ภพกระดุมพระของชาวมีนเนี่ยมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2559 เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการใช้จ่ายการเงินการทองของชาวมีนเนี่ยจ่ายมากนะคะแต่ก็ได้มาด้วยได้บางท่านได้เงินก้อนแต่ก็ต้องใช้จ่าย
ค่ะ
ไปต่างๆนานาเช่นเหตุการณ์ภายในบ้านใช้จ่ายอาจจะ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งภัยอาเพศบางท่านเนี่ยนำนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาใช้ในบริษัทก็ใช้เงินใช้ทองเนี่ยซื้อหานะคะจ่ายออกไปนะคะขณะนี้ร่วมกับพระอังคารเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายหรือการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องการใช้เงินใช้ทองกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนื่องจากพระอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องอารมณ์เย็นหน่อยเนื่องจากภพที่2เป็นสุญญะพหะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภพนี้เนี่ยจะชักนำนะคะเจ้าชะตาให้เป็นไปในทิศทางที่มีดาวครองอยู่ก็คือตามดาวนั้นเรื่องนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีพระอังคารกับพระมฤตยูนำหน้าลัคนาชาวมีนอยู่ช่วงนี้ท่านต้องใจอกใจเย็นนะคะในเรื่องการติดต่อเรื่องการเงินการทองกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแบบฟุกๆด้วยอาจารย์ได้จากสิ่งเสียหาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้รับ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน
ได้รับเรื่องเงินแบบไม่คาดฝันด้วย
ค่ะ
นะคะแต่ก็จ่ายมากไม่คาด
มหาศาล
มหาศาลด้วย
มากนะคะ
นะคะ
ได้มาแล้วก็จ่ายไปนะคะ
ใช่ค่ะจนถึงค่ะอาจารย์พระมฤตยูเนี่ยจะอยู่ในภพการเงินของชาวมีนนะคะถึงวันที่8กรกฎาคม
ค่ะ
2565
ค่ะรออีก 2 ปี
ถึง ใช่ค่ะถึงเวลานั้นการเงินท่านจะเก็บได้นะคะ
ค่ะถึงจะปกติ
ถึงจะปกติ
ค่ะตอนนี้มีแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับ น่าตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้เนื่องจากดาวพระอังคารร่วมกับดาวพระมฤตยูดาวพระอังคารนี่เป็นดาวราศีเป็นดาวธาตุลมนะคะสถิตอยู่ราศีธาตุไฟดาวพระอังคารตอนนี้มีกำลังมาก แล้วก็สถิตร่วมกับดาวพระมฤตยูซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็ขยันหาเงินได้เงินแต่ว่า
จ่ายไป
จ่ายไป
มาก
มากนะคะ
มาก โดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะการใช้จ่ายเงินไปกับอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะอุบัติเหตุ ใช่ค่ะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
บางท่านอาจจะต้องเสียเงินซ่อมรถเพราะว่าพระราหูก็ยังอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังสักนิดนะคะตอนนี้ดาวหลายองค์ก็โคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติเช่นดาวอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
ดาวที่โคจรผิดปกติตอนนี้
ขณะนี้ก็มีดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์อีกไม่นานจะเป็นดาวพระอังคาร
เสาร์ คานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อดาวโคจรวิปริตนะคะณเวลา นี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมการนะคะ
ใช่ค่ะ
จะได้ เกิด หนักกลายเป็นเบาเบาแล้วก็จะไม่เกิดเลยนะคะทุกๆราศีเลยนะคะเมื่อดาวโคจรวิปริตเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะ ทำให้ เขาเรียกว่า
คือ
หยุดชะงัก
ไม่คืบหน้าเกิดเหตุ
หยุดชะงัก ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวอะไรคะ
ค่ะ ขณะนี้ก็มีดาวพระพุธค่ะอาจารย์
ดาวพระพุธก็ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศี
ราศีสิงห์
สิงห์นะคะเขาเรียกว่าได้ดาวยงยศด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้มาตรฐานดีได้มหาจักร
ค่ะราชาโชค
ได้ราชาโชคนะคะได้
แล้วก็อุจจา วิลาภ
ได้มาตรฐานดีนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระพุธนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่4และก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิภพที่7นะคะตอนนี้โคจรมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพอริจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะถ้าเราดูเจ้าเรือนแรกก่อน
ค่ะ
นะคะพันธุมาตกอริเพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่ามาตรฐานดีนะคะเป็นมหาจักรราชาโชค
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องการที่ท่านจะต้องเสียเงินไปกับคนในครอบครัวหรือคนในครอบครัวช่วงนี้มีความเจ็บป่วยเกิดขึ้น
ค่ะ
คือพันธุไปตกอริ
ค่ะ
พันธุมีปัญหา
ค่ะ
นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะต้องไปจ่ายหนี้จ่ายสินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นหนี้เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวไปสร้างไว้ก็ได้แต่ว่าในเรื่องการเจรจาต่อรองหนี้ในช่วงนี้เป็น มาตรฐานดีทำให้ท่านได้โชคได้ลาภบางท่านเนี่ยต่อรองแล้วก็บางท่านเนี่ยไปต่อรองกับธนาคารช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ สำเร็จ
สำเร็จนะคะถือว่าให้คุณนะคะให้ใช้การเจรจาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
นะคะในช่วงนี้เนื่องจากพระพุธเนี่ยได้มาตรฐานดีแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดการเจรจาจะสร้างศัตรู
ค่ะ
ให้ด้วยเพราะว่าพุธตกอริอยู่
ค่ะ
นะคะและยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือปัตตนิมาอริ
ค่ะ
ระมัดระวังจะมีปัญหากับคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานหรือคู่ครองของท่านเนี่ยเจ็บป่วยในช่วงนี้ด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดาวพระพุธนะคะตอนนี้ได้มาตรฐานดีนะคะได้มาตรฐานเป็นดาวยงยศด้วยพุธสิงห์ธนูมีนอย่าได้กลัวว่าตัวซ้ำนะคะถึงจะเป็นหนี้เป็นสินนะคะแต่ก็สามารถหมดได้
ค่ะ เจรจา
เจรจาได้สำเร็จนะคะเจรจาได้สำเร็จแล้วก็ได้เงินได้ทองเจรจาแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จ ได้ดีเกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ครองอะไรเนี้ยจะดีมากนะคะเนื่องจากดาวพระพุธเนี่ยซึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเทพแห่งการสื่อสารเนี่ยสามารถติดต่อเจรจาได้สำเร็จได้อย่างดีนะคะเนื่องจากดาวพระพุธได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็น ดาวยงยศดาวยงยศระวิเมธและกรกฎจะมียศระบือกระจรสสิเมธและมังกรจะปรากฏซึ่งยศดี ภูมิเมธและสิงกันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีพุธสิงห์ธนูมีน
ค่ะ
พุธถ้าอยู่ที่ราศีสิงห์ราศีธนูราศีมีนพุธสิงห์ธนูมีนอย่าได้กลัวว่าตัวซามกรูปูแมงป่องปลายิ่งยศถาศักยคามสุขธนูและมีนงามตบะเกียรติเดโชชัยเสาโคและกันช่างยศพรั่งอย่าสงสัยมารเมธและดุลใน มังกรนี้ดีจริงๆนะคะดาวพระพุธได้มาตรฐานดีเป็นมหาจักรด้วยเป็นราชาโชคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการไปติดต่อท่านสามารถประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะในช่วงนี้นะคะค่ะ
ได้ รีบติดต่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะสำเร็จนะคะอาจารย์จะหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ดวงดาวตอนนี้บนท้องฟ้าก็มีดาวโคจรวิปริตอยู่หลายองค์นะคะจะขอกล่าวถึงที่ท่าน ครูบาอาจารย์โหราศาสตร์ท่านได้แต่งไว้นะคะ ท่านบอกว่า จักกล่าวพระโคจรตามราศีอนาจารย์แจ้งจัดอัตสาลินีพระอภิธรรมโดยมีดีกามาพระอาจารย์จารึกบันทึกไว้คัมภีร์ใสตามพระพุทธโกษาพระเคราะห์มนเสริฐพักนานาทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็นอังคารพักมีศึกต่างเมืองมาอังคารเสริฐนั้นว่าจะเกิดยุคเข็นอังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็นมหาชนเกิดเข็นออกฝีตายจะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมากความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลายพระเสาร์และพระอังคารทั้งปีพรายพักในสีร้ายบังเคราะห์มีคือพฤษภสิงห์มีนธนูพักว่าร้ายนักทำนายไว้สีราศีจะเกิดความเสียหายวายชีวีพระธรณีดูดกินซึ่งเลือดคนพระอังคารปีวพักราศีเมษมหากษัตริย์เป็นเหตุแสดงผลในเดือน9 7ค่ำแรมปึงยนจะม้วยชนชีพสิ้นสังขาราพระพุทธพักในกุมภราศีพระบุรีร้อนทั่วทุกทิศาราชบุตรจะต่อยุทธกษัตราในเดือน8ทุติยาเป็นมั่นคงพระพุทธมนต์ว่าน้ำฝนนั้นจะน้อยข้าวกล้าตายฝอยดินแห้งผงพระศุกร์ข้าวแพงทำนายตรงบุรประสาทมั่นคงทำนายมาพระอังคารพักในเมษราศีธนูสิงห์สามนี้ร้ายหนักหนาเป็นนิมิตแก่แผ่นพระสุธาจะแยกเป็นสองว่าอัศจรรย์อีกจะเกิดลมพายุวิปริตจะเกิดไข้ทรพิษเป็นมหันมหาชนจะพินาศลงดาดครันอังคารนั้นมนอยู่เกิดไข้ตายพระฤหัสมนแพ้สมณะประมาณาพระศุกร์มนทายว่าฝนแห้งหายข้าวจะแพงฝนจะแล้งข้าวกล้าตายพระเสาร์มนตายว่าศึกมีเกิดอันตรายวัวควายจะตายหาจะร้อนราชประชาทั่วกรุงศรีดูทำนายทายตามพระบาลีที่ทายนี้เป็นฉบับโบราณเอ่ยค่ะอันนี้นะคะคือคัมภีร์ที่ท่านโหราจารย์ท่านแต่งไว้นะคะแล้วก็ดาวโคจรวิปริตต่างๆจะเกิดขึ้นนะคะกับใน ราศีต่างๆนะคะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเมืองนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวนะคะขอ ขอบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะแล้วก็ขอกราบพระคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโญ บุญเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะและก็ขอกราบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะวันนี้เวลาหมดและก็หมดเวลาขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ